ก็นับว่าเป็นเหตุการณ์ที่เฮ็ดให้คนฟินกันเกือบทั่วประเทศครับพี่น้อง สำหรับคนที่ติดตามข่าวดารา และก็สำหรับคนที่เป็น เอฟ ซี ของน้องสองคน และก็สำหรับคนที่เป็น เอฟ ซี กลางๆบ่แม่น เอฟ ซี ของผู้ใดผู้หนึ่งครับพี่น้อง เออบ่แม่น เอฟ ซี ของบางคน ฟินกันเป็นแถบๆครับ ล่าสุดครับ เมื่อคืนนี้ก็มีการแบบว่าจังไดล่ะ มีการเฮ็ดเป้าหมายครับ ทะลุเป้าครับ ไลฟ์ตั้งแต่เที่ยงวันยันเที่ยงคืน มาราธอนเอิ้นนะสิบสองชั่วโมงอ่าได้ไปเจ็ดล้านกว่าครับพี่น้องเออได้ไปเจ็ดล้านกว่า และเบสว่าจังไหนหูบ่เบสออกมาเว้าเมื่อคืนนี่ ออกมาโพสต์กับเมื่อคืนนี่ว่า เมื่อคืนหรือเมื่อเช้าจำบ่ได้ แต่ว่าข่อยเพิ่งเห็น <laughs> นะ บอกว่าจังซี่ครับ มีเพื่อนคนหนึ่ง ชอบส่งข้อความมาหาอยู่บ่อยๆ เราไม่ตอบก็จะโทรตาม คอยชวนถ่ายรูปถ่ายคลิปไลฟ์ขายของ แล้วเราก็บอกว่าคนทำเยอะแล้ว แต่เพื่อนคนนั้นก็บอกว่า งั้นก็อยู่ซือๆสิพาเฮ็ด และเราก็อยู่เฉยๆมาตลอด จนเมื่อวานนี้เพิ่งรู้ว่า พวกเราก็ทำได้เหมือนกันนะ ขอให้ความหวังดีที่เธอมีต่อฉัน ส่งผลให้เธอปังปังรวยรวยยิ่งยิ่งขึ้นไปอีกนะ ขอบคุณนะคะ บอสบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ เบสครับ น้องเบสเป็นคนโพสต์ครับ จากคนที่บ่เคยได้รับการเปย์จากไผจากคนที่บ่ได้รับการใส่ใจจากคนอื่น จากคนที่แบบว่ามาเป็นเพื่อเป็นเพียงแบบว่าอ่าส่วนหนึ่งในชีวิตผู้นั้นผู้นี้แล้วบ่ได้เป็นบุคคลสำคัญ กลายเป็นคนที่มีความสำคัญ กลายเป็นบุคคลที่ได้รับการเปย์กลายเป็นบุคคลที่แบบว่าได้รับความสนใจจากเพื่อนมีความสำคัญจากคนอื่นพี่น้องอ่า เป็นจังไดครับ แสดงว่าเพิ่นฮู้แล้วว่าเพื่อนคนนี้นะที่ชื่อผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นี่มีแต่ความจริงใจ มีแต่ความหวังดีให้ บ่ได้มาแบบว่าอ่า บ่ได้มาต้องการผลประโยชน์จากเบสคำสิงเลย ต้องการให้ผลประโยชน์กับเบสคำสิง ต้องการให้ความสำเร็จกับเบสคำสิง เมื่อวานนี่ ผู้ใหญ่บ้านสมรักคำสิง ก็เว้าคือกันเด้ เออบอกว่า เสียใจผู้ชายคนนี้ ผู้ชายคนนี้เก่ง ขยัน นะคนก็คนก็ถามว่าฮู้ได้จังไดก็ฮู้แล้วเนาะ ฮู้ดีฮู้ได้จังได เพราะเพิ่น ยืนด้วยสองขาเพิ่นเองสู้ด้วยสองขาเพิ่นเอง แสดงว่าครอบครัวนี่เพิ่นคุยกันแล้วว่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นี่ ถ้าอยู่กับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นี่ สิบ่มีความทุกข์ความยากสิมีแต่ความร่ำความรวยมีแต่ความสุขความเจริญไปข้างหน้าพี่น้อง พวกเจ้าคิดเบิ่งเอาโลดนะ และ และ เบสนี่เป็นคนที่ไม่ได้ค่อยชมใครง่ายๆนะ เบสนี่จะเป็นคนที่ไม่ค่อยชมใครง่ายๆ เออ นี่แหละ จริงๆครับ เออ คนที่เบสชมเนี่ยก็แสดงว่าสุดยอดแล้ว ต่างคนเขามันก็มีอีโก้ในตัวอยู่แล้วแม่นบ่ล่ะเบสเพิ่นก็เก่งอยู่เด้ แต่ว่าสิให้มานั่งส้มผู้ใดง่ายๆย่องผู้ใดง่ายๆบ่มีเด้อ นะก็สิมีแต่ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ครับหยังก็กับเบิ้ลบ่ที่เพิ่นชอบ แม่นเบิ้ลบ่เหรอ เออเบิ้ลหรือผู้ใดข้อยก็จำบ่ได้ นะ ในรุ่นเล่าข้าวเดียวกันก็ประมาณนั้นอืม ในหลักยี่นะครับพี่น้อง นี่ล่ะ การที่เขาแสดงความจริงใจกับผู้ใด เขาได้รับสิ่งที่เขาแสดงความจริงใจไปนี่เขาสิฮู้ผลลัพธ์ออกมันแล้วว่าสิ่งใดดีสิ่งใดบ่ดี บ่ได้โม้ครับ อายุน้อยบ่ได้ร้อยโปรเจกต์ นะอายุน้อยบ่ได้มาโม้ว่าสิพาผู้นั้นผู้นั้นผู้นั้นร่ำผู้นี้รวย แต่ว่า อายุน้อย แต่ จะพาเธอ ทำโน่นทำนี่ ทำไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็ดีเอง สังเกตว่าผู้ใดอยู่ข้างผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ได้ดิบได้ดีเบิด ตั้งแต่อดีตยันปัจจุบัน ปัจจุบันแดนทรงแดนเซอร์ นะ คนรอบข้าง ได้ดิบได้ดีโลกโซเชียลเอานั่นเอานี่มาขาย แต่ก่อนเห็นแม่น้องเคยเคยไปเฮ็ดโซ่ทรงโซเชียลถ่ายคงถ่ายคลิปบ่เจอผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ เงียบเข้าไปนะเงียบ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 เนี่ยเขาเอิ้นว่าจั่งใดก็คือ เออ เออ บี้เข้าไปก็ว่าไงจี้เข้าไปเออ จี้เข้าไป พาเฮ็ดซุมื้อนี่ถ่ายคงถ่ายคลิปโน่นนั่นนี่ลงบอดโนด แรกๆโอ้ยกูรวยแล้วกูบ่เฮ็ดดอกซุมื้อนี่เป็นไดลงคลิปมึงเลยจักเที่ยวบ่นี่เป็นไดครับพี่น้อง หมอกรวินเป็นไดเฮ็ดนั่นเห็นบ่เพราะมันเห็นยังไงเด้อข่อยก็เฮ็ดแต่ว่าข่อย ข่อยยังบ่ข่อยยังบ่ฮู้วิธีการเฮ็ดอยู่พี่น้องข่อยต้องไปศึกษาข่อยก็ศึกษาแล้ว เออ หากันใจเย็นๆสำหรับข่อยก็แล้วกันอืม และก็ทุกคนทุกคนที่อยู่ก้องวายุนี่เป็นตัวอย่างเด้อครับเด้อก้องวายุได้เดือนละได้เดือนละหกหลัก เดือนละหกหลักเฉพาะเพจ บ่ได้เกี่ยวกับติปกับเติบบ่ได้เกี่ยวกับเงินเดือน เฉพาะเพจ นะเนี่ยใครอยู่ใกล้ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ประสบความสำเร็จหมด ได้ดิบได้ดีถึงแม้ว่าจะไม่ประสบความสำเร็จในชีวิตมากมายแต่ได้ดิบได้ดีมีเงินกินมีเงินใช้มีคืนส่งให้ครอบครัว เออ พวกเจ้าก็คิดเบิ่งเอาโลดเออ อันผู้ใดที่มันแบบว่าไอ้ว่าไอ้ผัวเก่าพาซวยผัวใหม่พารวยทุยบอกไว้ซะซาวมึงซาวซาเออ นี่ไง เบสคำสิงนี่เป็นอะไรที่พิสูจน์ได้เลยว่า ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ คือบุคคลที่ ทำให้เขาเชื่อใจทำให้เขายิ้มได้อีกครั้งทำให้เขาแบบว่า อยากจะอยากจะเธอเอิ้นว่าไง อยากจะมีความรักอีกครั้ง มีจุดไฟในโตขึ้นมานะพี่น้องและเบสก็ทำเต็มที่ด้วยนะไม่ใช่ว่าเขานั่งเฉยๆนะเห็นเมื่อคืนนี้ไหมสองสามไลฟ์ที่ผ่านมานี่นะสองสามสี่ห้าไลฟ์ที่ผ่านมาเบส เบสเขาก็ทำนะครับเขาไม่ได้เฉยๆนะเขาก็แสดง acting เหมือนกันว่าฉันก็ทำได้นะ แสดง acting ให้เพื่อนเห็นว่าฉันก็ ทำได้ฉันก็เป็นคนหนึ่งเหมือนกัน เออที่เธอเชื่อใจฉัน ฉันจะทำให้เธอเห็นเนี่ยพี่น้อง แม่นมาล่ะ นี่แหละครับความเชื่อใจให้ความจริงใจไปมันจะเกิดคุณค่าของมันเอง เบสเขาเชื่อใจผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์มากตอนนี้ เพราะว่าผู้ชายคนนี้ไม่ได้หวังประโยชน์จากเบส แต่จะให้ประโยชน์กับเบส เออพี่น้องเออจะเมื่อคืนมีการหึงกันน้ำเด้อมีการสิงตาเบิ่งกันน้ำเด้อเมื่อคืนเนี่ย <laughs> เออฝ่ายซ้ายที่สิหึงหลายกลัว <laughs> สำเนียงพี่น้องบ๊ายบายเลิฟๆจุ๊บๆ